แถลงการสำนักพระราชวังในหลวงและพระราชินีทรงติดเชื้อโควิด สิบเก้า พระอาการโดยรวมไม่รุนแรง สำนักพระราชวังออกแถลงการเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ความว่าเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คณะแพทย์ประจำพระองค์ได้ถวายการตรวจคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตามวาระปกติ ผลการตรวจพบว่าทรงติดเชื้อมีพระอาการน้อยมาก พระอาการโดยรวมไม่รุนแรง คณะแพทย์ถวายการรักษาด้วยพระโอสถและขอพระราชทานให้ทรงงดพระราชกรณียกิจสักระยะหนึ่ง จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโฆษกพรรคภูมิใจไทยโวยังมีสสเข้าร่วมงานกับพรรคเพิ่มอีก หากประชาชนให้โอกาสพร้อมเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ยืนยันพรรคเสนอชื่ออนุทินเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวค่ะนายภราดร ปริศนานันทกุลโฆษกพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงการลาออกของสสและมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้ว่าขอบคุณเพื่อนสสทุกคนที่เข้าร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยจะเดินหน้าทำงานร่วมกันเพื่อประชาชนการลาออกและเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้เป็นความสมัครใจของทุกคนที่มีความพร้อมและเพื่อจะเดินหน้าทำงานในพื้นที่ร่วมกับประชาชนชี้แจงแนวทางของพรรคได้อย่างเต็มที่ซึ่งมีเพื่อนสสอีกจำนวนหนึ่งที่จะมาร่วมกันทำงานและลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคภูมิใจไทยแต่ยังมีภารกิจก็ยังไม่ได้ลาออกและไม่ได้มาในเมื่อวานนี้พรรคไม่ได้บังคับหรือมีเงื่อนไขว่าต้องลาออกเมื่อวานนี้แต่ได้มีการทำความเข้าใจถึงสถานการณ์การเมืองช่วงใกล้ครบวาระของสภาผู้แทนราษฎรและช่วงปลายรัฐบาลซึ่งทุกคนที่ต้องการสมัครรับเลือกตั้งจะต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลาจะประมาทไม่ได้นายภราดรกล่าวด้วยว่าพรรคภูมิใจไทยมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนเมื่อมีสมาชิกเพิ่มขึ้นก็จะทำงานให้ประชาชนได้มากขึ้นตามแนวทางของพรรคซึ่งเป็นพรรคคนทำงานการเลือกตั้งครั้งต่อไปหากประชาชนให้โอกาสพรรคภูมิใจไทยเราก็พร้อมจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งในเรื่องของการเสนอแคนดิเดตผู้จะเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยนั้นพรรคมีแนวทางชัดเจนมาตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งที่แล้วว่าพรรคจะเสนอนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเพราะเห็นว่าการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีควรจะมีเพียงชื่อเดียวไม่ต้องมีตัวสำรองค่ะแม้กฎหมายจะอนุญาตก็ตามแต่พรรคภูมิใจไทยเห็นว่าเราต้องแสดงความชัดเจนในเรื่องนี้เนื่องจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีเพียงตำแหน่งเดียวพรรคควรจะเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมที่สุดเพียงหนึ่งคนเท่านั้นแต่ทั้งนี้เป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคที่จะใช้ยุทธวิธีหรือยุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งอย่างไรเป็นสิทธิ์ของพรรคการเมืองและเป็นการพิจารณาของประชาชน จุรินทร์ทัวร์หนองจอกไม่หวั่นสสถูกดูดเตรียมผู้สมัครแทนแล้วหลังปีใหม่เปิดตัวครบทุกเขตค่ะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่เขตหนองจอกพร้อมกล่าวว่าการลงพื้นที่ในวันนี้ไม่มีนัยสำคัญทางการเมืองค่ะซึ่งต้องขอบคุณนายสิริพงษ์รัศมีสสหนองจอกพรรคพลังประชารัฐที่ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมด้วยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารจะมาร่วมงานกันส่วนในอนาคตจะเป็นไปได้หรือไม่ที่นายสิริพงษ์จะย้ายจากพลังประชารัฐมาร่วมงานกับประชาธิปัตย์ต้องถามนายสิริพงษ์แต่พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยรังเกียจและนายสิริพงษ์ถือเป็นสสที่มีคุณภาพในสภาและเป็นสสที่มีฐานคะแนนเสียงดีในเขตหนองจอกด้วยซึ่งอยู่ที่ตัวสสเองที่จะต้องตัดสินใจค่ะส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมืองขณะนี้ที่มีพรรคการเมืองดูดสสเข้าร่วมนั้นและส่วนหนึ่งก็เป็นสสจากประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้หาผู้สมัครมาแทนที่ไว้แล้วมีการเตรียมการไว้อยู่แล้วยืนยันว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเป้าหมายใหญ่ของพรรคที่กำหนดไว้เดิมนายจุรินทร์กล่าวอีกว่ายังไม่มีการพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลถึงจุดยืนหลังการเลือกตั้งต้องนับหนึ่งที่ประชาชนให้คำตอบเพราะประชาชนจะต้องเป็นผู้แสดงเจตนารมณ์เพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลส่วนจะมีโอกาสหรือไม่ที่จะได้เป็นรัฐบาลคงต้องรอผลการเลือกตั้งค่ะส่วนปัญหาภายในของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะมีการโค่นล้มหัวหน้าพรรคยืนยันพรรคไม่ได้มีปัญหาทุกคนออกมาปฏิเสธชัดเจนแล้วเราพร้อมที่จะจับมือกันอย่างเป็นเอกภาพในการที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนพรรคต่อไปตามเป้าหมายและในช่วงหลังปีใหม่พรรคประชาธิปัตย์จะเปิดตัวผู้สมัครได้ครบทุกเขตและย้ำว่าการลาออกไปของสสบางคนในพื้นที่ภาคอีสานก็เป็นเรื่องที่รู้มาก่อนหน้านี้แล้วและไม่มีปัญหาสามารถหาตัวแทนมาลงในเขตนั้นได้ส่วนสนามกทมก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถปักธงได้ค่ะด้านนายสิริพงษ์ย้ำว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ไม่มีนัยยะทางการเมืองตนในฐานะที่ทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติเมื่อรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นฝ่ายบริหารมาลงพื้นที่ก็มาต้อนรับเป็นเรื่องปกติปัจจุบันยืนยันยังเป็นสสของพรรคพลังประชารัฐและไม่มีนัยยะทางการเมืองส่วนอนาคตยังไม่ขอตอบค่ะตำรวจคุมตัวผู้ต้องหายิงคู่กรณีดับคาสน.หลักสองฝากขังศาลอาญาธนบุรีเผยปมสังหารแค้นถูกสนับมือต่อยวันนี้พนักงานสอบสวนควบคุมตัวนายพีรศิลป์หรือพีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีผู้ต้องหาใช้ปืนขนาด เก้า มม ยิงนายคมสันหรือม่อนอายุ สามสิบสอง ปีเสียชีวิตบนสน.หลักสองไปขออำนาจศาลอาญาธนบุรีฝากขังผลัดแรกหลังไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะเนื่องจากว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์ระหว่างถูกคุมตัวขึ้นรถคุมขังนั้นนายพีรศิลป์ที่ใช้เสื้อคลุมปิดบังใบหน้าปฏิเสธขอโทษครอบครัวผู้ตายและไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนค่ะด้านพันตำรวจเอกธีรชัยเด็ดขาดรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าเปิดเผยว่าจากการสอบปากคำตลอดทั้งคืนเบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุจริงแต่ระหว่างสอบปากคำพบว่าแม้ผู้ต้องหาจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่ก็มีความเครียดและความกังวลเล็กน้อยโดยปมสังหารครั้งนี้พบว่ามาจากความเครียดหลังผู้ต้องหาถูกผู้ตายใช้สนับมือต่อยที่ใบหน้าจนบาดเจ็บสาหัสเนื่องจากว่าขัดแย้งกันจากการที่เกิดเหตุรถชนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า และนับตั้งแต่วันเกิดเหตุนะคะผู้ต้องหาก็ไม่เคยเจอกับผู้ตายแม้แต่ครั้งเดียวกระทั่งได้มาเจอกันเมื่อวานนี้ที่พนักงานสอบสวนนัดทั้งสองคนมาไกล่เกลี่ยเรื่องของค่าเสียหายซึ่งก่อนเกิดเหตุยิงกันนั้นขณะที่พนักงานสอบสวนได้ตัดสินใจว่าจะส่งสำนวนคดีฟ้องศาลเนื่องจากทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ยกันไม่ลงตัวแฟนของผู้ก่อเหตุได้ถามผู้ตายว่าเหตุใดจึงไม่คิดขอโทษผู้ตายจึงขอโทษด้วยน้ำเสียงและกิริยาที่ไม่เต็มใจค่ะทำให้ผู้ก่อเหตุตัดสินใจลุกจากเก้าอี้และเดินออกจากห้องสอบสวนจากนั้นไม่นานผู้ก่อเหตุก็หวนกลับมาก่อเหตุยิงผู้ตายส่วนกรณีที่สังคมตั้งข้อสงสัยเหตุใดตำรวจสน.หลักสองจึงปล่อยประชาชนให้พกปืนขึ้นมาที่สถานที่ราชการพันตำรวจเอกธีรชัยบอกว่าเมื่อวานนี้ทั้งสองฝ่ายเดินทางมากับทนายความและครอบครัวและไม่มีทีท่าที่จะก่อเหตุร้ายจึงไม่ได้ตรวจร่างกายอย่างเข้มงวดซึ่งนับว่ากรณีดังกล่าวเป็นเหตุซึ่งหน้ายืนยันทางผู้บังคับบัญชาจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะเร่งพิจารณาหามาตรการรักษาความปลอดภัยในเรื่องการพกปืนเข้าสถานที่ราชการต่อไปทั้งนี้ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองพยายามฆ่าผู้อื่นและพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะศาลไม่ให้ประกันแยมธมลพรรณ์ดาราสาวกับพวกคดีพรบการพนันและคดีฟอกเงินหวั่นหลบหนีความคืบหน้าคดีที่กองปราบจับกุมเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์และเว็บลามกอนาจารวงเงินหมุนเวียนร่วมเจ็ดร้อยล้านบาทโดยพนักงานสอบสวนกองปราบปรามได้คุมตัวนายเชษชัยนายภูมิพัฒน์และนางสาวธมลพรรณ์หรือแยมดารานักแสดงไปส่งฝากขังต่อศาลอาญาพร้อมแจ้งข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยแปดสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตราห้ามาตราเก้ามาตราหกสิบและพรบการพนันพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มาตราห้ามาตราสิบสองวงเล็บหนึ่งประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบสามโดยพนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอฝากขังครั้งที่หนึ่งเป็นเวลาสิบสองวันตั้งแต่วันที่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้เนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นต้องสอบพยานเพิ่มเติมอีกยี่สิบปากและรอผลการตรวจพิสูจน์ของกลางกับรอผลลายพิมพ์นิ้วมือประวัติต้องโทษของผู้ต้องหาด้วยซึ่งพนักงานสอบสวนได้ขอคัดค้านการให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสามด้วยเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงหากผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไปเกรงว่าจะหลบหนีและยากแก่การติดตามตัวมาดำเนินคดีในภายหลังและจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานศาลอาญาพิจารณาคำร้องและเหตุจำเป็นแล้วอนุญาตให้ฝากขังได้โดยนางสาวธมลพรรณ์ผู้ต้องหาที่สามยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวศาลอาญาพิจารณาแล้วเห็นว่ากรณีความผิดตามที่ถูกกล่าวหาเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดรายใหญ่และภาพยนตร์ลามกจำนวนเงินน่าเชื่อได้ว่ามาจากการกระทำความผิดมีเป็นจำนวนมากหากให้ปล่อยชั่วคราวไปผู้ต้องหาที่สามอาจหลบหนีได้ประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้านจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาที่สามยกคำร้องแจ้งคำสั่งให้ผู้ต้องหาที่สามตามระเบียบส่วนนายภูมิพัฒน์ผู้ต้องหาที่สองก็ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวเช่นกันซึ่งศาลอาญามีคำสั่งไม่อนุญาตเช่นเดียวกับผู้ต้องหาที่สามค่ะ ประชาชนร่วมงานกาชาดคึกคัก เจ้าหน้าที่ประจำจุดโดยรอบคอยอำนวยความสะดวก ขณะบรรยากาศย่านสำเพ็งในช่วงวันหยุดมีการจับจ่ายคึกคักเนื่องจากใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่ บรรยากาศงานกาชาด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นที่สวนลุมพินีระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะคะ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ มีประชาชนทยอยเดินทางมาเที่ยวชมซื้อของภายในงาน โดยก่อนเข้ามาภายในงานมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจจัดจุดตรวจบริเวณด้านหน้าทางเข้ารวมไปถึงดูแลอำนวยความสะดวกโดยรอบงานอีกด้วยค่ะ ซึ่งงานนะคะจัดตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ และจะจัดถึงวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย โดยภายในงานมีร้านค้ามากมายทั้งร้านขายอาหาร ขนมสินค้าต่างๆ รวมถึงหน่วยงานราชการที่จัดกิจกรรมโดยรอบงานให้ประชาชนเลือกซื้อของเข้าชมได้ตลอดเวลาค่ะ รวมไปถึงมีนิทรรศการการแสดงแล้วก็มีการเล่นเกมชิงรางวัลต่างๆอีกด้วยค่ะขณะบรรยากาศที่ย่านสำเพ็งในช่วงวันหยุดนะคะ ในวันนี้ยังคงคึกคักค่ะ โดยมีประชาชนเดินทางออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าที่ย่านสำเพ็งกันอย่างต่อเนื่อง โดยสินค้าที่มีวางจำหน่ายยังเน้นไปที่สินค้าของใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่คริสต์มาส ไม่ว่าจะเป็นหมวกชุด สเปรย์สายรุ้ง นอกจากนี้ก็ยังมีสินค้าเครื่องใช้ต่างๆค่ะ รวมถึงเครื่องประดับเครื่องแต่งกายราคาย่อมเยามาวางจำหน่ายเป็นจำนวนมาก โดยมีลูกค้าเลือกซื้ออย่างต่อเนื่อง ทั้งซื้อแบบปลีกและแบบส่ง โดยสินค้าที่ได้รับความสนใจยังเป็นของขวัญชิ้นเล็ก รวมไปถึงการนำวัสดุมาประดิษฐ์เอง ขณะที่ราคาสินค้าก็ยังคงทรงตัวจากปีที่ผ่านมาค่ะ โดยเฉพาะของตกแต่งและของประดับช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ อย่างไรก็ตามหลังจากประเทศไทยมีการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบแล้ว และมีการผ่อนคลายมาตรการในเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัย ที่ย่านสำเพ็งวันนี้ก็พบว่ามีส่วนน้อยที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยค่ะ ยกเว้นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย ซึ่งบรรยากาศในย่านสำเพ็งค่อนข้างหนาแน่น เพราะว่ามีประชาชนเดินทางมาซื้อสินค้าในช่วงวันหยุดเป็นจำนวนมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News